สวัสดีครับพี่น้อง พาเด็กหน่อยมา เล่นชิงช้าสวรรค์พี่น้อง เบิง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 พี่น้อง พูดพี่น้องเบิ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 งกลับมาเป็นเด็กน้อย <laughs> เช็ค one two
One two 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 two
หาเบิงไฟพี่น้อง
two two two
แมลงทอด
เช็คเช็ค
ไปไหม
Two two.
บรรยากาศงานวัดพี่น้อง
สนุกกันให้เต็มที่เลยนะครับ
คิดฮอดสมัยก่อนเลยเนาะ <laughs>
สนุกสนานจริงๆ
พาเด็กมาเที่ยว <laughs> เด็กโคง เอามือนี้ทำนี่แหละพี่น้อง